เคยสงสัยไหมคะว่าตระกูลที่เขารวยระดับพันล้านหรือหมื่นล้านแล้วก็มีธุรกิจเขามีวิธีในการคัดเลือกผู้นำทางธุรกิจยังไงต้องเป็นลูกคนโตเป็นเด็กดีเป็นลูกรักของพ่อแม่ใช่หรือเปล่าจะบอกว่าอันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการคัดเลือกผู้นำทางธุรกิจค่ะในธุรกิจครอบครัวที่มีสมาชิกจำนวนมากอยู่ในระบบเขาจะมีกติกาที่จะต้องเตรียมผู้นำทางธุรกิจในรุ่นต่อไปเพื่อที่จะสานต่อกิจการที่ครอบครัวได้สร้างมาให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความมั่นคงดังนั้นกติกาที่เขาจะกำหนดนะคะก็จะกำหนดในเรื่องของการจัดการธุรกิจร่วมกันการสืบทอดความเป็นเจ้าของแล้วก็การอยู่ร่วมกันของสมาชิกในครอบครัวกติกาเหล่านี้เราเรียกว่าธรรมนูญครอบครัวค่ะซึ่งจะกำหนดตั้งแต่เรื่องของค่านิยมหรือวัฒนธรรมของคนในครอบครัวที่มีความเชื่อแล้วก็มีการแสดงออกร่วมกันในทิศทางแบบเดียวกันเพราะในวันข้างหน้าลูกหลานเหล่านี้ค่ะก็จะเข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัวร่วมกันเพื่อไม่ให้มีคอนฟ lict แล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันจนเกินไปและหนึ่งในนั้นก็จะมีในเรื่องของการกำหนดคุณสมบัติของ successor หรือผู้นำทางธุรกิจค่ะซึ่งวิธีในการกำหนดนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า requirement ของแต่ละครอบครัวเนี่ยต้องการคุณสมบัติของลูกหลานเป็นแบบไหนบ้างพอเรามีการกำหนดคุณสมบัติต่างๆแล้วเมื่อถึงวัยที่รุ่นต่อไปจะต้องเข้ามาสานต่อกิจการก็จะมีระบบในการคัดเลือกผู้นำในรุ่นต่อไปแล้วก็มีการพัฒนาเขาเพื่อที่จะเตรียมเป็นผู้นำในขณะเดียวกันค่ะรุ่นปัจจุบันที่ทำธุรกิจอยู่ก็จะต้องมีการเตรียมแผนเกษียณอายุของตัวเองพร้อมๆไปกับพัฒนาผู้นำในรุ่นต่อไปและเมื่อได้ผู้นำแคนดิเดตที่เราคิดว่าคนนี้แหละจะเป็นผู้นำในรุ่นต่อไปของธุรกิจของครอบครัวแล้วก็จะมีเรื่องของการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการและถึงวันนั้นคนที่บริหารในรุ่นปัจจุบันก็จะต้องค่อยๆฟีดตัวเองออกมาอาจจะอยู่ในตำแหน่งของที่ปรึกษาไปก่อนและสิ่งสำคัญที่เขาขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการทำพินัยกรรมเพื่อที่จะส่งต่อความเป็นเจ้าของของเขาไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือทรัพย์สินอื่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีปัญหาระหว่างพี่น้องในการรับช่วงธุรกิจหรือส่งต่อทรัพย์สินของเขาในอนาคตด้วยค่ะ หลายๆคนเข้าใจว่าการเป็นผู้นำทางธุรกิจนั้นเป็นคนที่ได้รับอำนาจแล้วก็สามารถที่จะจัดการทุกอย่างในครอบครัวและในธุรกิจให้อยู่ในมือของตัวเองได้เพียงคนเดียวซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะคะเป็นความเข้าใจที่ผิดมากเลยเนื่องจากในการจัดทำธรรมนูญครอบครัวนั้นเมื่อเราได้ผู้นำทางธุรกิจแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการวัดผลค่ะในช่วงระยะเวลาที่เขาอยู่ในตำแหน่งนั้นเขาสามารถที่จะทำให้ธุรกิจมียอดขายมีกำไรที่เติบโตหรือเปล่ามีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาในองค์กรไหมสามารถที่จะรักษาฐานลูกค้าเดิมให้ยังคงอยู่กับกิจการแล้วก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาเติมเต็มหรือเปล่าที่สำคัญคือภาพลักษณ์องค์กรต่อบุคคลภายนอกค่ะเป็นในทิศทางแบบไหนบ้างและนี่ก็คือสิ่งที่จะต้องมีการกำหนดในธรรมนูญครอบครัวจะเห็นว่าการเขียนธรรมนูญครอบครัวนั้นมันมีรายละเอียดที่ทับซ้อนในหลายๆเรื่องเพื่อให้ธรรมนูญครอบครัวนั้นเกิดประโยชน์กับธุรกิจของเราจริงๆค่ะ IDOL Planner เราจึงมีบริการเหล่านี้ที่จะดูแลให้กับลูกค้าโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นกงสีหรือเป็นธุรกิจของครอบครัวสนใจที่จะใช้บริการในเรื่องของการจัดทำธรรมนูญครอบครัวหรือ Holding Company สามารถที่จะติดต่อเรามาที่ช่องทางการติดต่อนี้ได้เลยนะคะ